สวัสดีนักเรียนชั้นป .6 ทุกคนค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษค่ะ นักเรียนหยิบแบบฝึกหัดเล่มเดิมมาได้เลยค่ะ เรายังเรียนกันอยู่ใน Unit 1 The Teddy Bear นะคะ ภาระงานวันนี้นะคะก็คือเราจะอ่านเนื้อหาหน้าที่ 12 นะคะ และก็ทำแบบฝึกหัดเรื่อง past tense นะคะ ลงในสมุดนะคะ นักเรียนเปิดไปแบบฝึกหัดหน้าที่ 12 ได้เลยค่ะ นักเรียนจะเจอหัวข้อเรื่อง Happy Valentine's Day นะคะ เราจะมาอ่านเนื้อเรื่องและช่วยกันแปลความหมายของบทความบทนี้กันนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ Happy Valentine's Day สุขสันต์วันวาเลนไทน์ February the 14th is the feast day of Saint Valentine. 14 กุมภาพันธ์ เป็นวันฉลองของนักบุญเซนต์วาเลนไทน์ He lived in the third century. เขาอาศัยอยู่ในศตวรรษที่ 3 People celebrate Valentine's Day on February the 14th. ผู้คนต่างเฉลิมฉลองวันวาเลนไทน์ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ They send greeting cards, candies, roses or gifts to people they love. พวกเขาส่งการ์ดอวยพร ลูกอม ดอกกุหลาบ หรือของขวัญให้กับคนที่เขารัก Katie got a Valentine's Day card with a big red heart on it and a teddy bear on Valentine's Day. เคที่ได้รับการ์ดวันวาเลนไทน์ที่มีรูปหัวใจสีแดงขนาดใหญ่ และมีตุ๊กตาหมีในวันวาเลนไทน์ จบไปแล้วนะคะกับเนื้อเรื่อง Happy Valentine's Day เป็นการพูดถึงประวัติแบบสั้นๆนะคะ แล้วก็เป็นการบอกว่าเขาทำอะไรกันบ้างในวันวาเลนไทน์นะคะ ภาระงานของนักเรียนนะคะในหน้าที่ 12 นะคะ ให้นักเรียนออกแบบการ์ดวันวาเลนไทน์นะคะ โดยให้นักเรียนนะคะแบ่งขนาดของกระดาษ A4 นะคะ แบ่งครึ่งกระดาษ A4 นะคะ แล้วนำมา 1 ส่วนนะคะ แล้วก็ออกแบบเป็นการ์ดวันวาเลนไทน์ตามที่นักเรียนชอบได้เลยค่ะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนแนบการ์ดนะคะ ไว้ในหนังสือหน้าที่ 12 นะคะ เรื่องต่อไปค่ะ เป็นเรื่อง past tense ค่ะ past tense คืออะไรคะ ยังจำได้ไหม past tense นะคะ เป็นการพูดถึงอดีตนะคะ วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องกิริยาที่ใช้ในอดีตนะคะ หรือที่นักเรียนเคยได้ยินคำว่ากิริยา 3 ช่องนั่นเองค่ะ กิริยา 3 ช่องนะคะ มี 2 แบบก็คือแบบที่ 1 แบบปกติ จะมีการเติม ed ที่ท้ายคำกริยานะคะ แบบที่ 2 แบบอกลับปกติ จะเปลี่ยนร่างได้นะคะ ก็คือทั้ง 3 คำเนี่ยจะผันไม่เหมือนกัน หรืออาจจะมีบางคำที่ผันเหมือนกันนะคะ เรามาดูกฎของการเติม ed ที่คำกริยานะคะ กฎบอกว่าคำกริยาปกตินะคะ สามารถเติม ed ได้เลย ตัวอย่างเช่นคำว่า look นะคะ เป็นคำปกติ เราเติม ed ได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ watch นะคะ ที่แปลว่าดูนะคะ แบบนี้เรียกว่าคำกริยาปกติ หรือเรียกอีกแบบว่าคำกริยาทั่วไปนะคะ เราเติม ed ท้ายคำศัพท์ได้เลยค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ คำกริยาที่ลงท้ายด้วย e อยู่แล้ว ให้เติม d ได้เลยนะคะ เช่นคำว่า like ที่แปลว่าชอบนะคะ ลงท้ายด้วย e นะคะ เราเพิ่มแค่ตัวเดียวค่ะ เพิ่มแค่ตัว d ค่ะ คำที่ 2 ค่ะ live นะคะ ลงท้ายด้วย e นะคะ เพิ่มตัว d ตัวเดียวค่ะ ต่อไปกฎข้อที่ 3 ค่ะ เขาบอกว่าคำกริยาที่เป็นพยางค์เดียว มีสระตัวเดียว ตัวสะกดตัวเดียว ให้เพิ่มตัวสะกดตัวสุดท้าย อีกหนึ่งตัวแล้วเติม ed นะคะ เช่นคำว่า stop นะคะ stop เป็นคำที่อ่านออกเสียงสั้นๆนะคะ ลงท้ายด้วยตัวสะกดค่ะ ก็คือตัว p ค่ะ และหน้าตัวสะกดก็เป็นสระนะคะ ก็คือตัว o ค่ะ นะคะ แบบนี้ให้เราทำการเบิ้ลตัวสะกดนะคะ ก็คือเบิ้ลตัว p อีกหนึ่งตัว สังเกตนะคะ จะมีตัวสะกด 2 ตัวก็คือตัว p นะคะ หลังจากนั้นก็เติม ed ค่ะ ก็จะเป็น stopped นะคะ ต่อไปค่ะ คำที่ 2คำว่า plan ค่ะ plan นะคะ ตัวสะกดก็คือตัว n ค่ะ หน้าตัว n ก็คือสระนะคะ ตัวสะกด 1 ตัว สระ 1 ตัวนะคะ แบบนี้ให้ทำการเบิ้ลตัวสะกดก็คือการเบิ้ลตัว n นั่นเองค่ะ หลังจากนั้นก็เติม ed ค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ คำกริยาที่ลงท้ายด้วย y และหน้า y เป็นพยัญชนะ ให้เปลี่ยน y เป็น i นะคะ แล้วก็เติม ed นะคะ เช่นคำว่า study study นะคะ ลงท้ายด้วย y ค่ะ หน้า y คือพยัญชนะค่ะ นักเรียนทำยังไงคะ นักเรียนจะต้องเปลี่ยน y ค่ะ เปลี่ยน y ให้เป็น i นะคะ แล้วก็เติม ed ค่ะ ต่อไปคำที่ 2คำว่า carry ค่ะ ลงท้ายด้วย y เหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ ลงท้ายด้วย y หน้า y คือตัว r ค่ะ r คือพยัญชนะนะคะ เราก็ต้องเปลี่ยน y ให้เป็น i ค่ะ และเราก็เติม ed ค่ะ ข้อที่ 5 ค่ะคำกริยาที่ลงท้ายด้วย y แต่ถ้าหน้า y เป็นสระให้เติม ed ได้เลยจำได้ไหมคะว่าสระมีตัวอะไรบ้าง สระก็คือ a e I O และก็ u นะคะ สระคือ a e I O u มาดูตัวอย่างคำศัพท์ค่ะ เช่นคำว่า play นะคะ ลงท้ายด้วย y ค่ะ หน้า y เป็นตัว a ค่ะ ตัว a คือสระนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราเติม ed ได้เลยค่ะ คำต่อไปค่ะ stay ค่ะ ลงท้ายด้วย y ค่ะ มาดูตัวหน้า y ค่ะ หน้า y เป็นตัว a a คือสระนะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถเติม ed ได้เลยค่ะ จบแล้วค่ะ กฎ 5 ข้อของการเติม ed ที่คำกริยา เพื่อจะทำให้กริยากลายเป็น verb ช่อง 2 ใช้สำหรับประโยคที่พูดถึงอดีตนะคะ แบบที่ 3 นะคะ การผันกริยา 3 ช่องนะคะ การผันกริยา 3 ช่องนะคะ แบ่งออกเป็น 5 กลุ่มหลักนะคะ ดังนี้ 1 ทั้ง 3 ช่องนะคะ ใช้รูปเหมือนกันเลยตามตัวอย่างนะคะ ใช้คำว่า cut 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 นะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ ช่องที่ 1 และช่องที่ 2 ใช้เหมือนกันต่างกันที่ช่องที่ 3 นะคะ ตามรูปเลยนะคะ bit bit bitten นะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ ช่องที่ 1 และ 3 เหมือนกันต่างกันที่ช่องที่ 2 ค่ะ ก็คือ run ran run นะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ ช่องที่ 2 และ 3 เหมือนกันต่างจากช่อง 1 นะคะ ก็คือคำว่า buy bought bought นะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ ทั้ง 3 ช่องไม่เหมือนกันเลยนะคะ ตัวอย่างเช่น do did done นะคะ อันนี้เป็นการทบทวนให้นักเรียนนะคะ เพราะนักเรียนเคยเรียนไปแล้ว 1 ครั้ง วันนี้ครูทบทวนให้อีก 1 รอบ เพื่อที่นักเรียนจะได้ทำแบบฝึกหัดได้ง่ายขึ้น แล้วก็จะได้เข้าใจมากขึ้นด้วยค่ะ แบบฝึกหัดของนักเรียนในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำในกระดาษสมุดนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วให้นักเรียนนำแบบฝึกหัดที่ทำเสร็จนะคะ แนบไปในหนังสือหน้าที่ 15 นะคะ เรามาดูตัวอย่างก่อนนะคะ ตัวอย่างนะคะ ให้นักเรียนเขียนกริยาช่อง 2 และบอกกฎการเปลี่ยนกริยา หมายความว่ากริยาช่อง 2 ก็คือช่องที่เป็นอดีตนะคะ และก็บอกกฎของมัน กฎของมันในที่นี้ก็คือเรื่องของการเติม ed ที่คำกริยานะคะ ตัวอย่างเช่นครูให้คำว่า clean นะคะ clean ที่แปลว่าทำความสะอาดนะคะ ให้นักเรียนเติม ed นะคะ เติมยังไง เติม ed ได้เลย เติม d อย่างเดียว เบิ้ลตัวสะกด หรือว่าต้องเปลี่ยน y เป็น i อย่างเงี้ยนักเรียนต้องพิจารณาตามกฎนะคะ นักเรียนก็ทำการเติมอะไรคะ เติม ed นะคะ ข้อนี้ แล้วก็บอกว่ากฎข้อนี้มันเป็นกฎข้อไหนนะคะ เช่น กริยาทั่วไปเติม ed ได้เลย เสร็จ 1 ข้อขีดเส้นใต้ค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ enjoy นะคะคำว่า enjoy นะคะ สังเกตนะคะ ลงท้ายด้วย y ค่ะ ลงท้ายด้วย y หน้า y เป็นสระ เราต้องทำยังไงคะ เติม ed ได้เลยค่ะ เป็นกฎข้อไหนคะคำกริยาที่ลงท้ายด้วย y แต่ถ้าหน้า y เป็นสระให้เติม ed เขียนแบบนี้นะคะ นักเรียนทำได้ไหมคะ เรามาดูแบบฝึกหัดในวันนี้กันนะคะ ให้นักเรียนนำกระดาษสมุดขึ้นมา 1 แผ่นนะคะ และเขียนหัวข้อตามครูนะคะ ตอนที่ 1 ให้นักเรียนเขียนกริยาช่อง 2 และบอกกฎของการเปลี่ยนกริยา ตัวอย่างนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ นักเรียนเขียนลงเลยค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ cry cry นะคะ ที่แปลว่าร้องไห้นะคะ นักเรียนลองพิจารณานะคะว่าคำศัพท์คำนี้ควรทำอย่างไรเกี่ยวกับกฎของการเติม ed นะคะ เรามาดูที่คำศัพท์ค่ะ คำศัพท์คำนี้ทำไมคะ ลงท้ายด้วย y ค่ะ หน้า y เป็นอะไรคะ หน้า y เป็นพยัญชนะค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าลงท้ายด้วย y แล้วหน้า y เป็นพยัญชนะ นักเรียนต้องทำยังไงคะ นักเรียนต้องเปลี่ยน y เป็น i แล้วก็เติม ed ใช่ไหมคะ จากนั้นเขียนด้วยค่ะว่ากฎของมันบอกว่าอย่างไรนะคะ กฎนะคะจะบอกว่าคำกริยาที่ลงท้ายด้วย y หน้า y เป็นพยัญชนะ ให้เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม ed เสร็จแล้วค่ะ 1 ข้อขีดเส้นใต้ค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะคำว่า move นะคะ เขียนคำว่า move แล้วก็ตอบ ขีดเส้นใต้ค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ listen ค่ะ ตอบ แล้วก็ขีดเส้นใต้ค่ะคำที่ 4 ค่ะ hop ที่แปลว่ากระโดดนะคะ เขียนคำว่าตอบ แล้วก็ขีดเส้นใต้ค่ะ ข้อที่ 5 ค่ะ stay นะคะ ที่แปลว่าพักนะคะ ตอบนะคะ แล้วก็ขีดเส้นใต้จบแล้วค่ะ ไม่ยากไปใช่ไหมคะสำหรับแบบฝึกหัด 5 ข้อแรก มาดูแบบฝึกหัดตอนที่ 2 กันค่ะ ตอนที่ 2 นะคะ ให้นักเรียนเขียนกริยา past simple ให้ถูกต้องนะคะ โดยนักเรียนจะต้องตีตารางนะคะ ทั้งหมด 3 ช่องจำนวน 13 บรรทัดนะคะ ช่องที่ 1 นะคะ ให้เขียนคำว่า infinitive ก็คือกริยาช่อง 1 นะคะ หรือที่เรียกว่ากริยารูปไม่ผันนะคะ ช่องที่ 2 ค่ะ past simple ก็คือกริยาช่อง 2 ค่ะ ช่องที่ 3 ก็คือช่องของความหมายค่ะ ครูจะกำหนดคำกริยาช่องที่ 1 ทั้งหมด 10 คำนะคะ ให้นักเรียนหาช่องที่ 2 และบอกความหมายค่ะ ยกตัวอย่าง 1 คำนะคะ คำที่ 1 ค่ะ eat นะคะ ที่แปลว่ากินค่ะ ผันยังไงคะ eat eat ate นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ วิธีการนะคะในการหาคำศัพท์กริยา 3 ช่องนะคะ ให้นักเรียนเข้าไปใน Google นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่ากริยา 3 ช่องนะคะ จะได้ง่ายต่อการหา เพราะมันเป็นการผันคำกริยาค่ะ คำที่ 2 ค่ะคำว่า give 3 ค่ะ see 4 write 5 drive 6 buy 7 choose 8 find 9 put 10 swim จบแล้วค่ะแบบฝึกหัดตอนที่ 2 เพราะฉะนั้นแบบฝึกหัดในวันนี้จะมีทั้งหมด 3 อย่างนะคะ ตอนที่ 1 ก็คือให้นักเรียนวาดรูปการ์ดวันวาเลนไทน์ ตอนที่ 2 ให้นักเรียนเปลี่ยนกริยาจากช่อง 1 เป็นช่อง 2 และบอกว่ากฎของคำกริยานั้นคืออะไรนะคะ ตอนที่ 3 ที่ทำลงสมุดนะคะ ให้นักเรียนเขียนกริยาช่อง 2 และบอกความหมายค่ะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ